พี่หมีสวัสดีครับก่อนรับชมวิดีโอรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ จวนเหยาโห เรือนว่านโจ พรุ่งนี้คุณหนูปานเชียจะเป็นพระชายาองค์รัชทายาทที่แท้จริงแล้ว ลองอันนี้อีกทีสิ อันนี้ก็ดูดีเหมือนกัน นี่มันคืนก่อนวันอภิเษกสมรสในชาติที่แล้ว ถวายบังคมองค์รัชทายาท พี่อี้ท่านมาแล้วหรือ พี่อี้เป็นอะไรไป ข้าจะทำอะไรทุกสิ่งที่เขาชอบทิ้งไป พี่อี้ไฟที่มุมตาซ้ายของท่านล่ะ หุบปาก ในเมื่อเจ้าแต่งงานกับข้า ต่อไปเจ้าก็ต้องเชื่อฟังข้า อย่าถามอะไรมาก พี่อี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรื่องความทรงจำในชาติที่แล้ว ข้าพลาดอะไรไปหรือเปล่านะ เกิดอะไรขึ้นกับฝ่ายนั้นกันแน่ ใครน่า คุณหนูห้านายท่านของพวกเราต้องการขอพบขอรับ องครักษ์ทองคำขององค์รัชทายาทโจเฟิง ห้องน้ำชาเชียง เชียงจู คุณหนู พวกเจ้าออกไปก่อน คุณหนู องค์รัชทายาทเข้าประเด็นเลยเถอะ เดิมทีเชียงจูเป็นคนที่ข้าส่งไปซื้อเรื่องของตระกูลฉิน แต่ตอนนี้กลับตกอยู่ในมือของเย่เป่ยอี้ ดูท่าทางเขาก็กำลังจับตาดูสินค้าล็อตนั้นของตระกูลฉินอยู่ เรื่องนี้จะต้องไม่ธรรมดาแน่ นั่งลง คิดว่าข้าเป็นลูกหมาหรือไง ว่ามา เจ้าอยากทำลายตระกูลจิน ทำไมต้องพัวพันกับตระกูลฉินด้วย